ข้อนี้เลย
ต่อไปตอบเท่าไหร่คะ
ตอบ53ค่ะ
ต่อไป34
34
บวก
บวก20
ตั้งเองตอบเองนั่นแหละ
20ได้4เอา3ไว้ในใจขึ้นมาอีก2 3แล้วก็4 5ค่ะ ได้54ค่ะ
พอยังได้10ข้อหรือยัง
1 2 3 4 5 6 7ได้7ข้อค่ะ
3ข้อนะคุณครูบอกตอบกี่ข้อลูก10ข้อ
10ข้อ
ต่อไป
เดี๋ยวก่อนขยับก่อน
10 10 10อะไรดี16
12
12ก็ได้
12บวก44
ได้
44เอา2ไว้ในใจขึ้นมาอีก4 3แล้วก็3 4 5 6นะคะ6นะคะ
เลข6
เป็นเลข0เลยเอาไหม
เขียนสวยๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เขียนตาม
หวยเลข6อีกแล้วเลข6 3ครั้งเลยนะ
6ต่อไป
เอา1ไว้ในใจขึ้นมาอีก4 1แล้วก็2 3 4 5ค่ะ
บวกเลขจนเจ็บท้อง ต่อไป
ใครมี52
52
52บวก44 52บวก40เอา54ก็แล้วกัน54เอา2ไว้ในใจขึ้นมาอีก4 2ก็3 4 5 6 5
ต่อไป
เอา5 5 5ไว้ในใจขึ้นมาอีก5 5แล้วก็6 7 8 9 10 5 5 5มันหวย
ได้10 10ก็ใส่10ไปเลย
10ก็ใส่10ไปเลยเพราะว่าข้างหน้าไม่ได้ทด ใช่ไหมคะ
<laughs> เต็มแล้วค่ะ ก็ตอบ
0 ไปเลย
10ก็มี1กับ0 เอาไหนล่ะเลขศูนย์น่ะ
อ้าว
ใส่10ไปเลย ก็เป็น106ก็เป็น106
106
หนูยังไม่เคยบวกถึง100ไงลูกใส่หนึ่งด้วย10ไงเลข10
โอ้100โอ้ย
หนูยังไม่เคยบวกถึง100คุณครูสอนหรือยัง
ไม่เคย
ยังไม่เคยเนี่ยแหละถ้าได้10เราก็ใส่106ไปเลย
โอ้ยอยากทำแบบนี้บ้าง
อ่ะงั้นเราทำหลักร้อยอีกข้อหนึ่ง
โอเคเอาง่ายเอาหลักร้อยสอง
50 โอเค
ค่ะ
50
50บวก
60
6
60
60
เอาต้องตั้งให้ตรงนะลูกต้องตั้งหลักให้ตรงนะไม่งั้นมัน
อ้าว 0 บวก0ได้0ไง
ต้องเขียนให้ตรง
0บวก0ได้0
อ่ะ5บวก
5ไว้ในใจขึ้นมาอีก6 5แล้วก็6 7 8 9 10ได้
10อะไร ดูดีๆเอาใหม่
ยังไง
บวกใหม่
เอา5ไว้ในใจขึ้นมาอีก6 5แล้วก็6 7 8 9 10ค่ะ แล้วก็
10อะไรอีกเหลืออีกหนึ่งอ่ะ
11ค่ะ
11 ก็ใส่เลข10
11 2ตัวค่ะ
11 ตัวเดียวเลยก็เป็น110
110ค่ะ
เก่งเดี๋ยวเอาอีกข้อหนึ่ง
โอเค
ลองทำดู
เอาอี
อันนี้คือเราลอง
ก2ข้อ
อันนี้คือเราลองทำดูเฉยๆเนาะ แต่คุณครูไม่ได้ออกถึง100หรอก
ใช่
เพราะเราอยู่อนุบาลไหนคะ
อนุบาล 3ค่ะป.1จะได้ทำนะคะ
ป .1 ถึงจะได้ทำเนาะอ่ะ
ม.1หรือป.1ก็ได้ค่ะ
ต่อไป50
35 50เหรอ50บวก
บวก70
70อ๋อ0
0บวก0
0บวก0ก็ได้0เหมือนข้อนี้เลย
ต่อไป
เอา5ไว้ในใจขึ้นมาอีก7 5แล้วก็6 7 8 9 10 11 12แล้วก็13ค่ะ
13ที่ไหนล่ะ
อะไร12ค่ะ
มั่วค่ะ
แกล้งผู้ชมเฉยๆค่ะ
มั่วค่ะ
ไม่ได้มัวค่ะแค่ผู้ชมเฉยๆค่ะไอ้ข้อหนึ่ง
เป็นร้อยเท่าไหร่คะ
โล22ค่ะ
122ที่ไหนคะ
20ค่ะหนึ่ง
แกล้งท่านผู้ชมอีกแล้ว โอเค
โอ้
สำหรับคลิปบวกเลข
โง่เลย หนูอยากเอาอีกข้อหนึ่งหลักร้อยอ่ะ
อ่ะอีกหลักร้อยเราจะได้รีบทำนาฬิกานะเดี๋ยวมีสอบนาฬิกาด้วย
ครี
อ่ะ60
60
บวก
บวก76
76อ่ะ
76แล้วก็ได้6เลย
ได้6เลย
เอา6ไว้ในใจขึ้นมาอีก7 6แล้วก็7 8 9 10 11 12 13ค่ะได้3ค่ะ
เป็น100เท่าไหร่
136ค่ะ
เก่งค่ะ อ่ะ
แล้วก็อีก
บอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆก่อน
สำหรับวันนี้น้องมีสุขก็ จบ10การบวก10ข้อหลักร้อยหลักสิบนะคะ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆลองไปทำกันดูนะคะบ๊ายบาย Meesook Channel บ๊ายบายปิดกล้อง